อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับโบนัสนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคย วันนี้เรากลับมาใน map ที่มีชื่อว่า Blade Ball นั่นเอง ติดหนักเลยละสิ เห็นวินปะเออ นั่นแหละติดหนักมาก หยุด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 ก่อน โอเค ทุกคนคือคลิปนี้เป็นคลิปเก่าก่อนอัปเดตใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นระบบ rank ในคลิปนี้ยังไม่มา อย่าเพิ่งบ่นเด้อ เดี๋ยวคลิปต่อไปมานะ รอกันหน่อยนะ โอเคไปดูต่อได้ <laughs> โอเค วันนี้เราได้เข้ามาแล้วเราก็มาดูเจออัปเดตใหม่นะคะ ก็คือนั่นแหละคือเป็น skill ใหม่นะคะ แล้วก็ rerun ตู้เจ้า Rapture กับเจ้าเอ่อไอ้ดาบนี่แหละ ใช่ใช่ซิเคนโดอ่ะเออนะอืมถ้าเกิดคนที่รอบที่แล้วไม่ได้อืมไม่ได้นะ ก็มาสุ่มได้นะทุกคนก็เกลือเช่นเดิมนั่นแหละ <laughs> แต่ว่าก็มี skill มาใหม่เนาะ skill นี้ชื่อว่า swap นะคะทุกคนก็คือการใช้งานคือไปใช้ลงมาหลังไมค์แล้วแม่งคือถ้าใช้เป็นจะดีมากเลยมันสลับกันได้มันสามารถสลับกับผู้เล่นได้นะคะทุกคนก็คือสลับจากฝั่งเขามาฝั่งเราฝั่งเราไปฝั่งเขาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาลองใช้กันนะคะไปเออทุกคนมันไม่ได้มีแค่อัปเดตแค่อันนี้นะมันมีอัปเดตนี่มุมมองเราสามารถมองคนอื่นได้แล้วโคตรดีใจคือมันควรจะมีตั้งนานแล้วแต่มันไม่มีไงคุณแต่ไม่เป็นไรมีก็ดีคือไม่มีมันก็แอบเสียใจแล้วก็นี่นี่นี่ทุกคนคุณเห็นตรงนี้ป่ะเออนี่ตรง pro server เนี่ยโบนัสเข้าไปได้แล้วนะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นกันเนาะแต่ทีนี้ก็นี่ตรงนี้ rank coming soon ตอนนี้ยังเป็น rank อ่ากากากผู้เล่นใหม่อยู่เนาะอะไรอย่างเงี้ยอืมนั่นแหละเดี๋ยวเราคราวหน้าจะไปเล่นเซิร์ฟ pro กันนะครับทุกคนแล้วก็มีดาบใหม่ เออโอ๊ยนี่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 ดาบเท่มากเลยเราเคยเห็นแล้วมีคนโอเคมากันอืมโอ้โอ้ปุ่มมาเอาเพื่อนทำไมไม่เล่นล่ะอ่าเนี่ยมันสามารถอย่างนี้นี่นี่แบบนี้เลยเราลองลอง swap ดูนะ cooldown ค่อนข้างก็ก็ก็เร็วโอเคนะก็ไม่ได้ว่าแย่อะไรอย่างนั้นนะโอเคฆ่าได้อีกแล้วเหรอเอ้าเพื่อนโอ้ย อ่ะเห็นอยู่ เยี่ยม เฮ้ย เราเราจะบอกว่าเราไม่แนะนำให้คุณใช้ skill เจ้า swap เนี่ย ตอนที่ลูกบอลกำลังมานะ เพราะยังไงอ่ะ มันใช้เวลานานอยู่แล้วกว่าจะ จะจะกว่าจะ warp ฝั่งเขามาฝั่งเราเนี่ย มันค่อนข้างจะนานอยู่นะ ก็ประมาณสักสองวิอ่ะ กี่คนดิ โอ้ย เออ เมื่อกี้เกือบตายไม่ทันมอง ปึ๊บ เฮ้ย เปลี่ยนเป็นคนอื่นอย่างนี้ดิ จะบอกว่าเปลี่ยนให้เป็นคนอื่นบ้างก็ดีนะ เหนื่อย โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ We live we love we lie เฮ้ย อ้าว ไปโดนลูกเองด้วยนะ โอเค จะวิ่งใส่เพื่อน อ้าว อ้าว โอ้ซูเปอร์แมน เรียบร้อย อุ้ย โอ้เขาหายตัว โอ้ ไม่ทันมอง อุ้ยเพื่อน เรากลัวเด้
ไม่ขึ้นนะเดี๋ยวรอให้มันขึ้นก่อนแล้วค่อยว่ากัน โอ้โอ้เอาแล้ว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 เหี้ยเกมนี้อาจจะเอเลสนิดนะครับก็อาจจะ เออเอเลส โมเมโมเมด่าไล่มาไม่สวยเลยก็ระดับนี้ มัน
อืม
Thank you bro
มันมันเหมือนมันเล็งไม่ถูกคนอะ
เล็งผมก็ได้นะ ผมแนะนำนะในตอนตอนที่มันเล็งเรานะครับไอ้เหี้ยไม่แช่แข็งกันทั้งแมปเลยนี่หว่า โอ้ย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 เล็งเราเล็งเล็งผมสบายดีแดง
อืม มันก็ไม่ได้ดีนะ ถ้าคุณคิดว่าดีคุณก็ลองจิบไปใช้แล้วกัน แต่อย่าไปอัพเต็มแล้วกันนะ ถ้าเกิดไปอัพเต็มมันก็บางที มันอาจจะไม่ได้ใช้เลยก็ได้นะ
มันต้องใช้ความคิดนี่ความ คิสแบบสองทีม
อุ้ย โอเคอย่างน้อยก็ไม่ได้เล็งมาเราวะ
โอ๊ย กดแล้วไม่ทันนิดเดียว
เออเห็นไหมเนี่ยอ่าได้เป็นประโยชน์แล้วเนี่ย แสดงว่าลูกบอลอาจจะมีการหันกลับหรือว่ามันยังไม่ทันไปเลยก็ได้นะ
ละอันชุบ
โอเคเปลี่ยนเยี่ยม เอออย่างน้อยมันก็ใช้ประโยชน์ได้บ้างนิดนึงแต่มันก็แทบจะไม่ได้คิวเลยอ่ะคุณ ก็เอาเป็นว่าไม่ต้องใช้ก็ได้ไปซื้อ skill อย่างอื่นเถอะ ไม่น่าเก็บตังค์ซื้อ skill นี้เลยด้วยซ้ำอ่ะ
อย่างคือห้องนี้มันจะมีประตูด้านหลังนะแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรนะ
โอ้ลูก อืม เหลือกี่คนอ่ะสามเนาะ เฮ้ยหันไปหาเขาอะไร แป๊บนึงแป๊บนึงถ่ายคลิปอยู่ อืมปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ๋อ อ๋อ อย่างน้อยมันได้ใช้สิวะ โอ้ตายอ่ะ <laughs> โอ้ เออแต่ว่าได้ใช้แล้วได้ใช้แล้วเห็นไหม อย่างน้อยได้ใช้อ่ะได้ใช้ก็ยังดี ปุ้ม เพื่อน เราสาช่วยนายแต่เออช่วยเธอแต่ว่าเธอก็ตายอยู่ดีเพราะฉะนั้นไม่ได้ช่วยอะไรเลย เยี่ยม เยี่ยมเขาก็ไม่รู้ด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ยเกือบเกือบ เกือบอย่าหาทำ อย่าหาทำถ้าลูกยังไม่มาถึง เยี่ยม โอ้ย stand stand off แล้ว โอ้ตายอยู่ดีวะ <laughs> เฮ้ยขอเฮ้ยขอชนะตาหนึ่งได้ไหมอะขอชนะตาหนึ่งได้เปล่าเอออยากให้เห็นว่ามันใช้ได้อะ เอ้าโอ้แล้วมันคือแบบมันมันเหมือนมันเลือกคนตีล่าสุดด้วยนะ เดางั้น เยี่ยม
ตัดนะก็เล่นแบบยาวๆเลยนะฮะตัดน้อยนิดนึงเนาะ แต่ว่าน้อย เพื่อน น้อยๆเลยแบบตัดกระชับแบบคือผมตัดอยู่ตัดไกลก็รู้สึกว่ามันกระชับเกินไปนะก็เลยอยากจะ ลองไปตัดน้อยๆอยู่นะเพราะว่าด้วย skin นี้มันใช้ได้แบบเยอะๆใช่ไหมก็ โอเค
อุ้ย
แตกไปหนึ่ง
อย่าไปอยู่ใกล้จุดเกิดบอลจะดีกว่า
ไม่มีตัวใต้อืมโอเค อุ้ย ตก อืมโอเค
โอเคไม่ได้ลงหัวเราก็บุญละ
เดี๋ยวรอบอลเร็วๆแล้วผมจะว่าไปหามันนะถ้ามันไม่ตายก่อน
เฮ้ย โอ้ทุกคนช่างแม่งละเราไม่สนใช้พลังจิตแม่งเลย อ่าตีไม่ได้ซะด้วยแฮะ
เกือบไปแล้วคนที่ผมกลัวไว้ตลอด
ต้องให้เจ้าของตีหรือเปล่า
ไม่น่ากลัวมั้ง
ก็ไม่เคยใช้ฟีดนะ
ขอความหลัง
แต่ก็ไม่เคยว่าตีได้นะ
ไม่งั้นตายแน่ เล็งกูรู้นะ
โอ้ว่าใครใช้พลังจิต ปึ้ม โอเคเพื่อนตายละเราจะรอให้มันเร็วๆก่อนแล้วค่อยตีแล้วเราก็ใช้พลังจิต
วางดาบไว้ก่อนเลย วางดาบผมก็บอมไม่นี่แหละแล้วใครมันไปยืนบนดาบผมเนี่ยมีมองคนอื่นมาเลยเนี่ย
โอเคดีที่ยังไม่ใช้น่าจะปล่อยให้ตายไปเลย
ไม่ใช้แบบใช้ตลอดก็ได้นะใช้ใช้แบบเดียว
นี่แหละดีแล้ว ใช้ทำไมนี่
ใช้แบบมันน่าตื่นเต้น โอ้ได้น้ำใจเลยพวกนี้แบบมัน
อ๋อเออมันตีไม่ได้มันต้องเฉพาะคนที่แช่แข็งถ้าอัพเต็มน่าจะตีได้หมดเลยมั้ง
สี่โอเคเหลือสี่ ดาบนี้จะเต็มร้อยเต็มร้อย
เดานะเดานะ
โอเคเหลือสาม
โอเค ถ้ารู้สึกว่าเร็วไปเดี๋ยวค่อยเล็ง
อืมอย่างนั้นเลย เฮ้ยมันเขาเกือบแตกอ่ะ
อย่าหาเล็งตอนที่เขาคนตายพอดีโอ้ไม่ไหวเลย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
skill ชิ้นนี้แม่งแทบจะเต็มเลยจะบอกว่าอยู่ท้ายเกมเลย
แต่ว่ามันก็ดีนะ ดีสำหรับเขาอ่ะก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวนะดูก่อนว่าเขาเล็งใส่อ๋อไม่ไม่ไม่ได้เล็งเราหรอกเล็งคนนั้นอ่ะ อืมนั่นแหละคนนั้นแหละโอ้โหแช่อีกเหรอ เรียบร้อยหนีทำไมล่ะ ใครบอกให้หนีละนาย เอา นาย อะไรนาย
มันสว่างตลอดเวลาเลยเว้ยดูดิ เอ้ย สว่างเพราะดาบใช่ไหม ใช่ไหมสว่างเพราะดาบใช่ไหม
อ้าวโอ้ สีแดงนู่น โอ้
เฮ้ย เหี้ย โอ้โอ้
เออเรียบแล้วเอามันไปอ๋อมันไปฆ่าตรงนู้นไอเราก็ไม่เห็นเว้ย เฮ้ยขอชนะสักตาถึงจะไม่ใช่สวปก็ชนะมาเหอะ อ่ะเรียบร้อย
ไม่ต้องใช้ เอา ลืมใช้อีกเกม
ค่อยใช้พลังจิตแล้วกัน
อยู่กับแตก
ไอคิดว่ามันเร็วเกินไปก็ค่อยใช้เอ้ย
เดี๋ยวเราเราบอลเล็งโบโอ้ใส่ไม่ได ใช้จริงๆต้องไปเจอคนจริงๆถึงจะได้ใช้
เฮ้ยเขาเล่นระยะไกลว่ะเขาไม่เล่นระยะใกล้ ทำไม ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะ มา
เฮ้ยเดินไม่
เดี๋ยวเธอโดนวีลีวีเลอวีไล
คนดึงไม่ตายควาย โอ้พลังจิตยังไม่ได้ใช้พลังจิตอะไรเกี่ยวมันดูไว้ อาผู้ อืมพลังจิตไม่ต้องอาผู้อาผู้เลย อาผู้เลย อาผู้เลย อ้าวเตะไปไหนวะ เฮ้ยมีคนดึงบอล อาผู้เลย อาผู้เลยเออ โดนอาผู้เล่นกินบ่อยๆก็ดีนะจ๊ะ
เหลือห้าคน
ก็เดี๋ยวเกมฟังผมได้ความจริงเล่นนะ
ห้าคนรวมเรา
นะ skill สุดท้าย skill ที่ห้าเนี่ยครับก็จะเป็น skill หายตัวนี่เองนะมาดูกันว่า skill หายตัวนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ
อุ้ย
skill โง่ๆเลย
ไม่ลูกบอลกระตุกอ่ะ
หายตัวเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเล่นตรงนี้ดิโดนระแวงเลยนะ โง่เลย
เยี่ยม
ไม่ออกมา แล้วก็
เหลือสามคนละ
โดนกู
ใช่ไหม
คนตอแหล
จริงด้วย ไอ้ เออคิดดูถ้าเกิดสองคนนี้ เอา เออ
โง่อีกแล้ว
ก็ ก็ก็ก็คือจบง่ายจังสำหรับวันนี้ก็ต้องขออ้อมสาวสาวมองมองมองเออมองเออสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมารีวิว skill อื่นๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ